สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน พบกับช่องน้องแทนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็แม่น้องแทนสิพากันไปไสเนาะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย จับ จับให้แน่ จ้อยเอ้ย
แป๊บนึง
ลุ้นกันพี่น้องเอ้ย ว่าแม่น้องแทนสิพากันไปไส ไปกับแม่น้องมะลิ โอ้ย ปิ้นกล้องกะ เฮาบ่ถึงว่าทางพี่น้องเอ้ย ว่าทางสิเป็นแบบใดเนาะ โอ้ย ตีนก็เปื้อนแล้วบาดนี้ จับ เอ้า หมดแล้ว พี่น้อง แม่น้องแทนสิพาพี่น้องไปไสเนาะพี่น้อง รอลุ้นนำกันว่าแม่น้องแทนน่ะสิไปไสเนาะพี่น้องเนาะ รอลุ้นนำกัน ผู้จับกล้องให้ก็คือแม่น้องมะลิพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนเป็นคนขับรถ ให้อันพญาอินทร์นั่งอยู่ในอันสบายพี่น้องเอ้ย ผู้ลางคนก็ถามว่าแม่น้องมะลิเลิกเฮ็ดแล้วบ่ เพิ่นเลิกเฮ็ดแล้วพี่น้อง เพิ่นเลิกอันตั้งแล้ว เพิ่นเลิกอัน เลิกลงคลิปแล้วแหละ ทางกะกะโลกกะเล็กมากันอยู่สี่ห้าคนนี่แหละ ไปก่อนแล้วสาม ยังสองพี่น้องเอ้ย ลุ้นนำกันว่าสิพากันไปทางใด โอ้ โอ้ ทางกะกะโลกกะเล็ก ทางกะลำบากลำบนแท้ๆ ได้ พักไว้สักก่อนจ้อย
สั่งออก สั่งปิด สั่งเปิด
เข้าอันนั้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เข้ามาในเมืองแล้ว ว่าแม่น้องแทนกับแม่น้องมะลิพากันมาหยังกันเนาะพี่น้อง สิพากันมาเที่ยวหรือพากันมาเล่น <laughs> โอ้ย เว้า ข้อยว่าผิด ขอโทษขออภัยหลายๆ นะพี่น้องเนาะ เข้ามาในเมืองพี่น้องเอ้ย มีธุระ มีธุระจักหน่อยก็เดี๋ยวก็ฮู้เนาะว่าแม่น้องแทนกับแม่น้องมะลิพากันมาหยังกัน แดดก็แดดพี่น้องเอ้ย เข้ามาในเมืองทางก็ดี อยากมีทางแบบนี้เด้เนาะ คือสิบ่มีโอกาสนั่นแหละ เสียวแท้ รถคันใหญ่ๆ
เสียวเนาะ คันเป็นพ่วงแฮงกันเด้
เออ รถพ่วงแฮงอันเป็นตาย้าน รอลุ้นนำกันเนาะพี่น้องว่าเนาะ ว่าสิฮอดไสฮอดไส กินโลด ไสเนาะ อันนี้เนาะ แม่น้องแทนอยู่ไสเนาะพี่น้อง มาพี่น้องมาลุ้นนำกันว่าแม่น้องแทนมาหยังกัน มาหยังกันเนาะ โอ้ย บุกป่าบุกดงมาพี่น้องเอ้ย เพื่อสิฮอด มากะบ่มีคนดอกพี่น้องเอ้ย มาก็บ่มีผู้มีคนดอกพี่น้อง มาก็บ่ได้มีคนพี่น้อง เพราะว่าคนเขานั่นเบิดแล้วพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง ฮอดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เอาหาเจ้าหาเธอเนาะ
ไปใส่แถวแทน
ถิ่มมาได้เนาะ เสียมาน้ำเนี่ย
ดูเดี๋ยวมานั่งสิ
บ่เลย
อีนางไงนี่แน่
พากันมาหยังพี่น้อง
เอ๊ะ เดี๋ยวมีซองเลย
ฮะ
มองกระบืออักเสบนะคะ
เป็นยังไง
กระบืออักเสบ กระบือบ่เซา
อ๋อ
สิหายแล้ว
อันนี้พี่น้องเอ้ย
กินนม นอนเลยกินนม นอนต่อ
น้องฮานพี่น้องเอ้ย
มา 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 ดู ดู
เอาเลี้ยงใส่แต่ตะปิดนะ
น้องฮานพี่น้อง เป็นอะไรเอ่ย ไข้แน่เลย
เอาหายาหมอยาจะใส่สะดือ
เออ แต่มันบ่
แต่มันหล่น มันหล่นออกมาแล้วบ่ได้เซ็ต มันติดกัน
พี่น้อง เหตุการณ์บ่คาดคิดของน้องฮาน พี่น้องเอ้ย อยู่โรงพยาบาลได้จักคืนแล้วนะเอื้อย
มันก็ยังมีอยู่ เออ
ได้สี่คืนแล้วพี่น้องเอ้ย
เอามาอ้อมเอานะ ใส่แอวมันแล้วมันก็
ตอนนี้ก็อยู่โรงพยาบาลพี่น้อง
มันก็เป็นเกล็ด
โอ้ยหล่าเอ้ย กินนมได้ซะ กินนมก็ถอดออกบ่ กินนมแล้วถอดออก
เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นเกล็ดอยู่
เออ ไข้ดอก บักหำบ่ไห้ มันบ่ได้มุดมัด น้องฮานพี่น้อง เหตุการณ์บ่คาดคิดพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดความสนใจสงสารน้องฮาน กะเพิ่นกะบ่ค่อยมีเงินมีคำพี่น้องเอ้ย ทุกข์ยาก บ่มีเงินบ่มีคำ ถ้าผู้ใดสงสารน้องฮานกะแล้วแต่นะพี่น้องเนาะ แม่น้องแทนกะบ่มีหลายสิเว้าพี่น้องเอ้ย
มามื้อทำอิดนั่น
มันกินนมไผเฉยเลย
จนโอ้โห
กินนมไผนมเจ้านะ
น้องฮานได้ 2 เดือนปลายแล้วเนาะเอื้อย
บ่ 3 เดือนซะ วันที่ 2 นี่ก็ฮอด 3 เดือน
อ๋อ 3 เดือนพี่น้องเอ้ย ตีนบวมบ่นี่เอื้อย
เมื่อวานนี่แฮ่งก็บวมกว่านี้ มื้อนี้มันลดแล้ว บวมมันน้ำเกลือ
บวมน้ำเกลือ
เมื่อวานนี่มัน
คนน่ะแห้งๆ
จะเหลือม
สบู่บ่เซา
บายก็บ่ได้
เดี๋ยวแต่เช้ามันแห้งจังเลย เดี๋ยวว่ามันยังแดงยังไงแห้ง แล้วพอแต่ว่ามัน
ใส่น้ำเกลือ
บ่ได้แดงดอก มันหักบ่ดีคือนะ
แต่ได้แต่ว่าพอเปียกน้อยนึง โอ้ยมาเรื่อย
บาดเจ็บ
เหตุการณ์บ่คาดคิดของน้องหานพี่น้องเอ้ย
มันก็ค่อยแยกขึ้นมาเทื่อ
มื้อนู้นแต่บ่ได้ไห้แต่ว่าไห้อยู่
คืนมื้อวาน คืนมื้อวานนี่ก็มื้อวานนี่
เฮาเช็ดตัวมันเปียกนะ
บ่ได้นอนคืนนี้ก็
บักหลาเด้ บักหลาก็ได้เมือเนาะลูกเนาะ
หลายหมอหลายลูกบ่ได้ใส่
เอ้ย
ไปหาหมอน่ะ
มื้ออื่น
เด้อใส่แต่ยาตัวนี้
บ่
ไข้เลย มื้ออื่นก็ได้เมือ
เออ มื้ออื่นก็ได้เมือแล้วเฮ้ย
ตามความเพิ่น
ใจแล้วเว้ย
เออ
ใส่อยู่ ที่มันหยอด
ตื่นเด้เนาะชู
ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
ไคแน่แต่หมอ ไคแน่แต่หมอบ่ได้มุดมัดเนาะ บ่ได้ฮ้องบ่ได้ไห้พี่น้องเอ้ย
มื้อมาทำอิฐเพิ่นมุดมัด
หมอใส่ให้ข้างจับ คือบ่ได้เห็นไอปานใดเลย คือบ่ได้สู้ไอปานใดเลย
ตะกี้มันไอ
สิแม่นมันหันใจผืดแล้วมันไอ
เออ ปอดมันขึ้นแล้วเนาะ
ใส่เต้าออกซิอยู่พี่น้องเอ้ย
หมอบ่ให้บ่มีเสียง
เสียงมีเลยแต่เสียงมันมาแล้ว ยังบ่มาอยู่
ฮ้องไห้เบิดคืนเบิดมื้อ
เออ
บาดนี้เธอบัดแหบคอเธอเด้
เออ
แห้งแหบเข้าไป
เออ
น้องหาน 3 เดือนพี่น้องเอ้ย ตีนกะบวม ตีนกะบวม
ตีนบวมแล้วเขา
อืม
ลูกนั่นแหละ
ข้าวน้ำเกลือ
ลูกตัวไหน ลูก
นี่นะผู้นั่ง
ลูกเรื่อง
ลูกผู้นั่งนั่ง
ใครเป็นหยัง ใครเป็นหยัง เป็นหยังบ่สบาย มันก็เรียกไปเห็นเรียกจังว่า เอาเขาไปบ้านแล้วมันเป็นอันนั้น
พี่น้อง จะได้โรงพยาบาลนี่แหละ ເຈົ້າໄດ້ລົງ ເອີເນາະ ລືມວ່າເຈົ້າອັນຄອດອັນ ຄົນທີ່ວ່າຄອດອັນໃນເຮືອນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ນ້ອງຫານເນາະ ອາດຊິຮູ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມາຢູ່ໄດ້ 3-4 ຄືນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ສົງສານນ້ອງ ຫຼືວ່າຢາກຊ່ອຍເຫຼືອນ້ອງເນາະ ນ້ອງກໍບໍ່ຄ່ອຍມີເງິນມີຄຳດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າແມ່ນ້ອງ ແທນກໍຢາກອະນາດຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ສົງສານນ້ອງມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫດການບໍ່ຄາດຄິດຂອງຄອບຄົວເຂົາປ້າເຂົາລຸງເນາະ ແລ້ວມື້ອື່ນມື້ຮືກໍອາດຊິໄດ້ເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າອາການກໍດີຂຶ້ນແລ້ວ ລົງມາຄືແມ່ນ້ອງ ແທນກໍບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນມາ ເພາະແມ່ນ້ອງ ແທນກໍຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍແມ່ນ້ອງ ແທນ ປະນ້ອງ ແທນໄວ້ຢູ່ນຳນ້ອງເອີນພີ່ນ້ອງ ແມ່ນ້ອງ ແທນກໍເລີຍຂຶ້ນມານຳປ້ານຳລຸງ.
ຈົມມາພີ້ ເຫັນບໍ່ ຍັງເລີຍ ຍັງຮຽນຕົ້ມເດ້ ລຸງຈຳເດ້.
ນອນຫຼັບອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫາເຊົາໄວໆເດີຫຼ້າເດີ.
ເພິ່ນເມື່ອຍ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ນອນນະ ເພິ່ນມີແຕ່ຢາກຫຼັບ ຢາກຫຼັບ.
ມືກໍບວມ ບວມເບິດ.
ມັນອ່ອນມັນເພຍ ມັນກໍນັ້ນແລ້ວ.
ເອີ ມາຮອດມາໄປ
ໂອ້
ອັນນີ້ກໍຄືແມ່ເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາກັບນ້ອງຟ້າ ແມ່ນ້ອງມະລິພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົາປ້າ ເອົາປ້າ ປ້າຜູ້ໜຶ່ງໄປທາງໃດ?
ຫຼານບໍ່ສະບາຍ ປ້າອອກ ຈັກອອກໄປໃສ.
ເອີ ພາກັນມາຈອບລູກຈອບຫຼານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືວ່າແມ່ນ້ອງ ແທນວ່າ
ກໍບໍ່ເຫັນຫຸ່ງ
ປ້າ
ກະກີ້ກະແກ່ກະຂ້າງໂຕນກຸ້ມບຸບບຸບບັບບໍ່ເຫັນຫຸ່ງ ແດດກະແດດກະໂກກະກີ້ ວ່າໃຫ້ຂີ່ກັບເຂົາຜູ້ກະດີກະດີກະບໍ່ຢາກຂີ່.
ອັນນີ້ເອື້ອຍພີ່ນ້ອງ ເອື້ອຍທີ່ວ່າເພິ່ນຄອດລູກຢູ່ໃນອັນເຮືອນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະນ້ອງຄົນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຕີງຄີງແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຫຼັບຕໍ່ອີກແລ້ວ ບິກຄິງແລ້ວກໍຫຼັບ ບິກຄິງແລ້ວກໍຫຼັບພີ່ນ້ອງ. ວ້າຍ ຈັກນ້ອງເພິ່ນເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫັນໃຈຫໍແຜ ຫໍແຜ ຫໍແຜ.
ໄດ້ 3 ເດືອນ ມື້ອື່ນກໍຄົບຮອບ 3 ເດືອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກຳລັງເປັນຕາຫຍອກ ກຳລັງຫົວ ກຳລັງອັນນັ້ນແຫຼະ. ບັກຫຼ້າເຊົາໄວໆເດີ ຜູ້ໃດເມັດ ມື້ອື່ນບັກຫຼ້າໄດ້ເມືອ. ເບິດຈັກເຕົ້າເລີຍ?
ສອງ.
ເບິດ ເບິດ.
ບໍ່ໄດ້ໃສ່ນະ ຄືນໜຶ່ງ ຕັ້ງແຕ່ມາ ປ່ວຍມາແລ້ວກໍໃສ່ອັນນີ້ ແລ້ວກໍມາຍມາ ມາຍມາ.
ເບິດສອງເຕົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຈັກຊິເບິດຈັກພັນ ຈັກຊິເບິດຈັກອັນນັ້ນເນາະ. ເພິ່ນກະ ຄອບຄົວເພິ່ນກະທຸກຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ້ອງແທນກໍເລີຍຢາກໃຫ້ FC ທີ່ອັນໃຈບຸນຫັ້ນນະ ໃຈບຸນ ແລ້ວກໍຊ່ວຍເຫຼືອນ້ອງໃຫ້ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ວ່າແນວໃດກໍໄດ້ ໃຫ້ຊ່ວຍເຫຼືອນ້ອງແດ່ ຜູ້ລະ 100 ຜູ້ 200 ກໍວ່າກັນໄປເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າແມ່ນ້ອງແທນກໍຫາໄປແບບນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ເມີນຕາຍແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຫຼ້າເອີຍ ວາຍ ວາຍ
ຍັງຢາກຫຼັບ
ຍັງຢາກຫຼັບ ຫຍອກກະຫົວ ຫຍອກກະຫົວເອືອກແລ້ວເນາະເອື້ອຍ.
ເອີ ຄັນບໍ່ເປັນຫຍັງກໍເອົານຳ ເອີ ເອົານຳອ່ອນໆ ນະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ຢ່າລືມນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງນ້ອງແທນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແມ່ນ້ອງແທນກໍບໍ່ມີຄຳຊິເວົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວແຕ່ FC ທຸກໆທ່ານເນາະ ທີ່ເມດຕາສົງສານເດັກໆເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວແຕ່ສົງສານເດັກນ້ອຍຫັ້ນນະ ຫຼືວ່າຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເນາະ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ຢາກສົງສານນ້ອງກະວ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນ້ອງຫານພີ່ນ້ອງ ເຫດການບໍ່ຄາດຄິດເນາະ. ເຮີ້ຍ
ບໍ່ແມ່ນຫິວນົມບໍ່ ນອນແຕ່ເຫິງແລ້ວ ໃຫ້ກິນນົມເດ້ ນອນແຕ່ພ້ອມກັນພຸ້ນ.
ຄັນວ່າກິນກໍໄດ້ຍົກແລ້ວບໍ່?
ໂອ້ຍ ທາງນີ້ກໍໄດ້ເຕົ້າ.
ແມ່ນ້ອງແທນກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຄ້າງເຂົາຍັງໄດ້ແຕ່ແຫ້ງໄດ້ກູຍັງ ຄ້າງເຂົາເມື່ອວານເຂົາວ່າ ເອີ ແຫ້ງ
ນ້ອງເພິ່ນຊິກິນນົມ
ແລ້ວກິນກໍບໍ່ດີ ເຂົາກໍຖົມໄປງາມແນ່ແລ້ວ. ເອີ ມັນແຫ້ງແນ່.
ລົດຍັງທີ່ເອົາຫົວເລກແຫ້ງ.
ເຂົາຖົມມາເອົາເບິດ ກໍໄດ້ຂຶ້ນມາກາງເຂັງເຊີງເນີງຈຸງບຸນນະ.
ພີ່ນ້ອງ ແມ່ເພິ່ນຊິໃຫ້ກິນນົມ ເພິ່ນກິນນົມນະພີ່ນ້ອງ.
ນົມກໍກິນດີຢູ່ ນົມກໍໄດ້.
ເອີ ນົມກໍກິນດີພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ້ອງແທນກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່ ຢ່າລືມກົດຕິດຕາມຊ່ອງນ້ອງແທນນະພີ່ນ້ອງ. ລາແລ້ວເດີ ບາຍບາຍ.